พบกันเช่นเคยนะครับกับช่วงกระดาษพับรับอาเซียนนะครับกับพี่ปอมในสัปดาห์นี้เรามาพับ ลูกไก่นะครับ แล้วก็เป็นลูกไก่ที่ไม่ธรรมดาด้วยเพราะว่าสามารถที่จะขยับปาก นะครับได้ด้วยโอเคเริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนเดิมนะครับเราก็จะพับ ครึ่งเป็นรูป สามเหลี่ยม เปิดออกนะครับ คราวนี้ก็สร้างมุมปลายแหลมหัวจรวดที่ด้านบน พับเข้ามาสองข้าง เสร็จแล้วก็พลิกกลับด้าน พับมุมด้านล่างขึ้นไปหามุมด้านบน พลิกกลับด้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เราก็จะล้วงซองนะครับ ซองทางซ้ายซองทางขวา ปิดทับบริเวณที่เป็นสีขาว ทั้งหมดเลย คราวนี้เราก็พับนะครับชิ้นส่วนสามเหลี่ยมด้านบนลงมา มุมด้านบนลงมานะครับพลิกกลับด้าน พับส่วนด้านบนนะครับที่เป็นรูปสามเหลี่ยมพับลงมา อีกเช่นกัน แล้วก็ พลิกกลับด้านนะครับ แบบนี้ นะครับมุมแหลมๆก็จะขึ้นไปอยู่ด้านบนแทนนะครับ พับมุมแหลมที่อยู่ด้านบนคราวนี้พับลงมา กลายเป็นลักษณะคล้ายกับปากแหลมๆนะครับมีปากบนกับปากล่าง ปากบนเราก็พับ เบ้ไปทางขวา ปากล่างก็เหมือนกันนะครับพับเบ้ตามกันไป จากนั้นเปิดออก ปากบนเราพับเบ้ไปทางซ้ายบ้าง ปากล่างก็พับตามกันไป ทีนี้พอ กางออกมานะครับคลี่ออกมา ก็จะพบรอยรูปกากบาทอีกแล้วใช่ไหมครับ พับรวบปากบนของเจ้าลูกไก่ นะครับขึ้นมา ปากล่างก็เหมือนกัน รวบเข้ามา รวบเข้ามานะครับแบบนี้ ตาของเจ้าลูกไก่ก็จะตั้งขึ้นมาได้นะครับ คราวนี้เราจะต้องไปดึงปีกนะครับมีปลายปีกที่อยู่ด้านในนะครับ ซ่อนอยู่ ไปดึงปีกออกมา ดึงปีกออกมา ทางด้านขวาแล้วก็ดึงปีกทางด้านซ้ายออกมา จากนั้นก็พับครึ่งนะครับพับครึ่งหักไปด้านหลัง นอกจากลูกไก่ตัวนี้จะน่ารักแล้วนะครับก็ยังขยับปากได้ด้วยนะครับแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สนุกไหมครับน้องๆลูกไก่ขยับปากได้ที่พี่ปอมเอามาฝากในวันนี้นะครับ แล้วสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ